สวัสดีค่ะ วันนี้มีนา Channel พาเพื่อนๆมาพบกับ ต้นดอกราตรีสวรรค์นะคะ สวยงามนะคะ จะเป็นคนละชนิดกับต้นดอกราตรีนะคะ ดูใบก็รู้เลยนะคะ ใบจะมีข้อแตกต่างนะคะ แต่ว่าเสียดายค่ะ เหลืออยู่แค่ช่อเดียว นอกนั้นคือน้องมีดอกออกมาหมดแล้วนะคะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะเขาแดงๆเนี่ยค่ะ ถามคนขายเขาบอกว่าเป็นเมล็ดนะคะ ก็จะปล่อยเขาให้เขาเป็นแบบนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะแต่ละกิ่งเห็นไหมคะเพื่อนๆ ก็คือมีรอยของการออกดอกหมดแล้วนะคะ เราได้มาเนี่ยในราคาสูงอยู่ที่ประมาณ 100 เซนติเมตรนะคะ ในราคา 80 บาทค่ะ ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงนะคะ ดอกราตรีสวรรค์เนี่ยค่ะ ลักษณะของเขานะคะ ก็จะคล้ายๆกับผีเสื้อนะคะ เนี่ยค่ะ มีเกสร มีลักษณะคล้ายๆกับผีเสื้อเลยนะคะ เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายค่ะ ชอบแดดนะคะ แล้วก็ ไม่ชอบความชื้นแฉะ โดยมากต้นไม้ที่ชอบแดดเขาจะไม่ชอบความชื้นแฉะมากนะคะเพื่อนๆ ก็นำต้นไม้ดอกสีขาว ดอกหอมนะคะ เขามีความหอมอ่อนๆ เหมือนแป้งเด็กอะค่ะเพื่อนๆนะคะ มาให้เพื่อนๆรับชมนะคะ อีกหนึ่งชนิดนะคะ ก็คือต้นดอกราตรีสวรรค์นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจนะคะ เดี๋ยวมีนา Channel จะทำสาวเขานะคะ จะตัดแต่งกิ่งแล้วก็เปลี่ยนกระถางใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วจะมารีวิวให้ดูตอนที่เขาออกดอกทั้งต้นเลยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ